สรุปสุดสัปดาห์ 7/12 67 เจาะลึก RGTI หุ้น Quantum วัดใจ RGTI ร่วงหนักลบ 6.48%จาก High 58 เหลือ 28 นี่คือจุดจบหรือโอกาสเก็บของรอบใหม่ High Risk Alert สวัสดีครับเพื่อนๆ นักลงทุนสายซิ่ง และสาวก Quantum Computing ทุกท่าน วันนี้เราต้องมาคุยเรื่องหุ้นที่ผันผวนที่สุดใน 3 โลกอย่าง RGTI กันครับ ล่าสุดราคาร่วงหนักถึงลบ 6.48%ปิดที่ 28.11 ดอลลาร์ หลายคนเห็นราคาลงมาขนาดนี้ อาจจะมือสั่นอยากกดซื้อสวน แต่ช้าก่อนครับ หุ้นตัวนี้ปีนี้ปีเดียวเคยลงไปต่ำสุดที่ 4 เหรียญ และพุ่งไปสูงสุดที่ 58 เหรียญ ความเหวี่ยงระดับนี้ถ้าเข้าผิดจังหวะพอร์ตระเบิดได้เลยครับ วันนี้มาดูแผนรับมือกัน ทำไม RGTI ถึงเหวี่ยงขนาดนี้ เพราะมันคือ Hype Stock ครับ The Reality บริษัทมี Market Cap สูงถึง 9.28 พันล้านดอลลาร์ ทั้งที่ผลประกอบการยังขาดทุนหนัก EPS ลบ 1.46 PE ลบ 19.25 ครับ ราคาที่วิ่งขึ้นมาเกิดจากความคาดหวังในเทคโนโลยี Quantum Computing ล้วนๆ Volume ครับ เมื่อความหวังนำหน้าพื้นฐาน เวลาตลาดพักตัว หุ้นพวกนี้จะโดนเทขายหนักที่สุดครับ อย่างที่เราเห็นการแพ้ตลาด หรือ underperform ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ในมุมเทคนิคตอนนี้ RGTI อยู่ในสภาวะกึ่งยิงกึ่งผ่านครับ 1. ข่าวร้าย หรือ bearish medium term ราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน เท่ากับ 35.19 ดอลลาร์ลงมาแล้วครับ แสดงว่าเทรนด์ระยะกลางเสียทรงเป็นขาลงชัดเจน แต่ข่าวดีคือ bullish long term แต่ราคายังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน เท่ากับ 18.45 ดอลลาร์ได้อยู่ และสังเกตที่volume ที่ 50.1 ล้าน ที่เริ่มลดลง บ่งบอกว่าแรงขายเริ่มชะลอตัว และอาจจะมีการ accumulation หรือเก็บของเงียบๆของรายใหญ่เพื่อพยุงราคาไว้ ใครที่ใจถึงอยากเล่นรอบหรือ swing trade จดตัวเลขนี้ไว้ครับ แนวรับหรือ buy zone อย่าเพิ่งรับมีดกลางอากาศ ให้รอแถวแถว day low ล่าสุดที่ 27.33 ดอลลาร์ หรือถ้าย่อลึกกว่านั้น โซนปลอดภัยคือ 24.92 ดอลลาร์ครับ ถ้ามีแท่งเทียนกลับตัวแถวนี้ ค่อยน่าเสี่ยง แนวต้านหรือ sell zone ถ้าเด้งกลับขึ้นไป ด่านหินอยู่ที่ 33.27 ถึง 35.19 ดอลลาร์ เส้น MA 50 ครับ โซนนี้คนติดดอยเยอะมาก น่าจะมีแรงขายกดลงมา สรุปนะครับ RGTI คือหุ้น High Risk High Return ของแท้ สถานะ ผันผวนรุนแรง Extreme Volatility เทรนด์กลางเป็นขาลง กลยุทธ์ เฝ้า volume ครับ ถ้า volume เข้าแล้วยืนเหนือ 27.33 ดอลลาร์ได้ อาจลุ้นเด้งสั้นๆ แต่ถ้าหลุดเจอกันข้างล่างครับ ย้ำนะครับ นี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ เงินของท่านท่านตัดสินใจเอง แต่จำไว้ว่าหุ้น Quantum บทจะลง ลงได้ลึกกว่าที่คุณคิดเสมอ เพื่อนๆคิดว่า RGTI จะกลับไป 50 ดอลลาร์ หรือลงไปหา 18 ดอลลาร์ก่อนครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ